หยุดวิ่งจนหมดแรงคาร์ดิโอแบบนี้เห็นผลไวกว่าเดิม 2 เท่า ก่อนที่จะไปฟังฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ การวิ่งนานๆ อาจทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะ ลองเปลี่ยนมาทำ HIIT ดีกว่า ใช้เวลาไม่นานเพียง 10-15 นาที แต่ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง 24 ชั่วโมงเลย และนี่คือ 3 ท่าฮิตง่ายๆนะคะ ไปเริ่มที่ท่าแรกค่ะ ท่า high knee เอามือขึ้นมานะคะ แล้วยกเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเข่าสามารถแตะมือได้ยิ่งดีค่ะ เราจะทำ 30 วินาที จากนั้นนะคะ พักแค่ 10 วินาที แล้วไปต่อท่ากระโดดตบค่ะ หรือ jumping jack นะคะทำต่อเนื่องไปอีก 30 วินาทีค่ะ พอครบแล้วเนี่ย เราจะพัก 10 วินาที แล้วไปต่อท่า mountain climber ค่ะ เราจะเซตท่าโดยการทำเหมือน plank นะคะ เกร็งท้องไว้เยอะๆ แล้วดึงเข่าขึ้นมานะคะทำแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกนะคะ 30 วินาที พอครบ 30 วินาทีแล้วนะคะ ก็พัก 10 วินาทีค่ะ เราจะทำเพียง 3 ท่าเท่านี้นะคะ แต่ขอ 4 รอบค่ะ รับรองคุณจะ burn ไขมันได้ดีแน่นอนค่ะ คาร์ดิโอไม่จำเป็นต้องนาน แต่เลือกวิธีที่ใช่ ถ้าอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ